สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับคาบนี้ก็จะเป็นคณิตศาสตร์สำหรับนักเรียนในนะคะโปรแกรมวิศวกรรมเนาะเตรียมวิศวะนะคะก็จะเป็นในส่วนของการทบทวนสูตรอนุพันธ์ของฟังก์ชันพีชคณิตที่เราได้พูดถึงไปห้าสูตรใช่ปะคะ อ่านะคะก็สำหรับสูตรแรกก็จะเป็นสูตรที่เรามีค่าคงที่เกิดขึ้นใช่ปะเราไปอนุพันธ์ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นศูนย์อันทบทวนนะคะข้อที่สองก็จะเป็นการนะฮะอนุพันธ์หรือว่าการดิฟ เนาะที่ x กำลังหนึ่งนะอันนี้ก็จะได้ผลลัพธ์มาเป็นหนึ่งนั่นเอง นะฮะต่อไปในกรณีที่กำลังมากกว่าหนึ่งไปหรือที่ไม่ใช่หนึ่งไป นะอาจจะเป็นกำลังที่ติดลบอะไรก็ว่ากันไปตามนั้นได้นะฮะอ่าก็จะเป็น x กำลัง n เนาะอ่า x กำลัง n นะคะเมื่อเราทำการอนุพันธ์ปุ๊บเราก็จะได้ว่าผลลัพธ์ก็คือเหมือนกับดึง นะฮะเลขชี้กำลังลงมาแล้วก็เขียนใหม่ทั้งบน โดยที่เลขชี้กำลังก็จะลดลงไปหนึ่ง นั่นเองเป็น n n x ยกกำลัง n ลบหนึ่งนั่นเองในการอนุพันธ์นะตอนนั้นข้อที่สี่ก็จะเป็นมีค่าคงที่คูณอยู่กับตัวฟังก์ชันให้เราเนี่ยสามารถดึง ในส่วนของค่าคงที่ออกมาแล้วไปทำการอนุพันธ์เฉพาะตัวที่มันเป็นฟังก์ชัน ได้นั่นเองเนาะแล้วจะเป็นข้อที่ห้าก็คือเหมือนกับว่าให้ gx เนี่ยเกิดจากการที่มีสองฟังก์ชันบวกลบกันอยู่ ซึ่งนะฮะเราอาจจะให้ฟังก์ชัน fx เนี่ย เป็น u และ gx อ่าอันนี้ขอแก้ไขนิดนึงนะคะอันนี้จะต้องเปลี่ยนนะคะ ต้องเปลี่ยนเป็น h ละกันเนาะเป็น h ละกันนะคะขอเปลี่ยนเป็น h ละกัน อันนี้ก็เป็นฟังก์ชัน h x อาจจะเป็น v เพราะฉะนั้น gx ก็เท่ากับฟังก์ชัน u บวกลบกับ v ดังนั้นเวลาทำการอนุพันธ์เนี่ยเราสามารถที่จะนะคะ แจกแจงตัวอนุพันธ์เนี่ยเข้าไปได้โดยการพูดง่ายคือดิฟแต่ละตัวไปได้เลยเนาะถ้ามีเครื่องหมายบวกลบขั้นอยู่ อันนี้ก็เป็นห้าสูตรที่เราได้นะฮะลองทำแบบฝึกหัดไปเรียบร้อยละ เนาะเดี๋ยวครูจะทบทวนด้วยสักสองตัวอย่าง ทบทวนด้วยสักสองตัวอย่างนะตัวอย่างที่หนึ่ง นะตัวอย่างที่หนึ่งนะเป็นการปรับทั้งสองกลุ่มแล้วกันที่มารวมกันอีกหนึ่งครั้งเนาะก็เป็นห้องเดิมนะฮะอ่านะสำหรับตัวอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นการอนุพันธ์ของ นะฮะฟังก์ชันที่เป็น ห้า เอ็กซ์ กำลังสิบ บวกสามส่วน x ลบสี่กรณที่สองของ x บวก x แล้วก็บวกสามยาวเลยทีเดียวล่ะ <laughs> นะอ่ะเราก็เขียนลงไปก่อนนะนี่ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ ยกกำลังสิบใส่ไปบวกด้วยสามส่วน x นะคะสามส่วน x เนี่ยอาจจะมีการปรับ นะฮะอาจจะมีการปรับเนื่องจากตัวส่วนเนี่ยเราสามารถยกขึ้นมาเป็นเลขชี้กำลังที่ติดลบได้ x เฉยๆคือ x กำลังหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะสำหรับพจน์นี้ครูก็จะแปลงให้มันกลายเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังลบหนึ่งได้ เพราะฉะนั้นครูจะเขียนใหม่เลยนะฮะเป็น สาม เอ็กซ์ กำลังลบหนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะ ในกรณีที่เป็น สี่ คูณ x อ่ากรณที่สองของ x นะฮะเราอาจจะปรับในรูปแบบกรณกรณนี่สามารถเปลี่ยนเป็นรูปแบบของเลขยกกำลังได้นะฮะโดยอันดับของกรณเนี่ยก็จะเป็นตัวส่วนนะสำหรับที่เลขชี้กำลังใช่ปะเพราะฉะนั้นจะกลายเป็นนะฮะพจน์นี้จะกลายเป็น สี่ x ยกกำลังหนึ่งส่วนสองนั่นเองอ่าเราก็เขียนไปเป็นลบ สี่นะฮะ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองไป เรียบร้อย นะฮะจากนั้นก็นะฮะ ไปที่บวก x เราก็เขียนไว้ตามเดิมแล้วก็บวกสามเขียนไว้ตามเดิม นะใครที่มองออกว่ามันคือการที่เราอนุพันธ์ไปแต่ละตัวที่มีเครื่องหมายบวกลบขั้นอยู่แล้วเรียนก็สามารถหาผลลัพธ์อนุพันธ์ไปได้เลยก็ได้นะคะแต่สำหรับในประเด็นนี้เนี่ยครูอาจจะมีการใส่ความละเอียดลงไปก่อนในช่วงคาบแรกๆต่อไปถ้าเรียนเริ่มคุ้นเคยก็อาจจะทำการอนุพันธ์ไปเลยหรือว่าดิฟไปเลยในแต่ละตัวนะแต่สำหรับอันนี้ก็จะละเอียดหน่อยละกันเพราะฉะนั้นขอเขียนเท่ากับห่างๆหน่อยละกันนะนี่ก็จะเป็น f prime x ละกัน เท่ากับเนาะก็อนุพันธ์ตามสูตรที่ห้าของเรา คือเราสามารถที่จะนำการอนุพันธ์เนี่ยนะฮะเข้าไปแต่ละพจน์ที่มีการบวกลบขั้นอยู่ได้เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น d by dx ของ ห้า x กำลังสิบ บวก d by dx ของ สาม x ยกกำลังลบหนึ่ง ลบ d by dx ของ สี่ x ยกกำลังลบเอ่อยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสองนะฮะแล้วก็บวกกับ d by dx ของ x แล้วก็บวกด้วย d by dx ของสาม เรียบร้อยนี่ก็คือเป็นการอนุพันธ์ที่สามารถเข้าในเครื่องหมายบวกลบได้ จากนั้นเราก็จะทำต่อห้ากับ x กำลังสิบเนี่ยห้านะฮะก็เหมือนกับเป็นค่าคงที่ถ้าเราเทียบกับสูตรเราก็เหมือนกับสูตรสี่มันจะมีบางสูตรที่ครูสลับกับอันอันที่ครูเคยสอนไปนะก็ก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเราก็จะเน้นว่ารูปแบบการทำทำอย่างไรอ่าอย่างตอนนี้ห้ามันเป็นค่าคงที่คูณกับตัวฟังก์ชัน f(x) ที่เป็น x กำลังสิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถดึงค่าคงที่ออกได้กลายเป็นห้า d by dx ของ x กำลังสิบนี่บวกด้วยอันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะกลายเป็นสาม d by dx ของ x กำลังลบหนึ่งเจออีกละนะมีค่าคงที่ก็ดึงออกแค่นั้นเองค่ะไม่ต้องกังวลอะไรเลยนี่กลายเป็นลบสี่ d by dx ของ x ยกกำลังเศษหนึ่งส่วนสอง ส่วนมาเจอ dx by dx อันนี้เรามีผลลัพธ์ได้แล้วนะครับก็จะต้องตอบเท่าไหร่คะ อ่านะได้หนึ่ง ได้หนึ่งนั่นเอง ส่วนพจน์ที่เป็น d by dx ของสาม สามเป็นค่าคงที่ก็ตรงกับสูตรแรกเลยใช่ปะเพราะฉะนั้นนะฮะก็จะเป็นบวกศูนย์ไป ได้ศูนย์ไป นะฮะทันนะคะจากนั้นเราก็จะไปที่ขั้นตอนต่อไป นะห้าก็ทิ้งไว้นะฮะจากนั้นเราไปอนุพันธ์หรือว่าไปดิฟที่ x กำลังสิบ ถ้าเป็น x กำลัง n เราจะดึงเลขชี้กำลังลงมาแล้วตัวข้างบนจะลดไปหนึ่งใช่ไหมก็คือสิบลบหนึ่งซึ่งต่อไปนักเรียนไม่ต้องมาเขียนสิบลบหนึ่งแล้วก็ได้หรือว่าไม่ต้องมาเขียนลบหนึ่งลบหนึ่งตลอดแล้วเราก็ลบไปเลยก็เขียนผลลัพธ์ไปเลยก็ได้ นะฮะ อ่ะอันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับพจน์นี้บวกด้วยสาม นะวงเล็บเนาะดิฟ x กำลังลบหนึ่งก็ดึงลบหนึ่งลงมา x กำลังลบหนึ่งลบอีกหนึ่งนี่ก็วงเล็บปิด ลบสี่นะฮะ เราดิฟที่ x กำลังหนึ่งส่วนสองดึงลงมาค่ะเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง x กำลังเศษหนึ่งส่วนสองลบหนึ่งนี่ตามสูตรเลยนะฮะแล้วก็บวกหนึ่งศูนย์เราไม่เขียนละเสียเวลาไม่เขียนละ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้ จากนั้นนะคะจากนั้น ทันนะคะจากนั้นเราก็จัดการพจน์ให้มันเรียบร้อยอย่างเช่นพจน์แรกก็จะกลายเป็นห้าสิบ x กำลังเก้า พจน์ที่สองกลายเป็นบวกสามคูณลบหนึ่งเป็นลบสาม x กำลังลบสองนี่นะคะ พจน์ถัดไปก็จะเป็นลบลบสี่กับหนึ่งส่วนสองอันนี้ตัดทอนได้ นะคะก็สอง หนึ่ง สอง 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 สี่อันนี้เป็นลบเหมือนเดิมนะเป็นลบสองไป ก็จะกลายเป็นนะฮะ ลบสอง x ยกกำลังอ่าเรามาดูที่ทดเลขนี้นิดนึงละกันสำหรับกรณีเลขชี้กำลังตรงนี้ นี่นะฮะหนึ่งส่วนสองลบหนึ่ง หนึ่งเปลี่ยนเป็นสองส่วนสองได้เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นลบหนึ่งส่วนสอง เนาะ เราจะได้ว่า x เนี่ยเดิมทีที่ติดการลบไว้ก็จะได้เป็น x กำลังลบหนึ่งส่วนสอง ออกมานะคะและก็บวกหนึ่งไว้ตามเดิมนะคะ อ่านะฮะถึงบรรทัดนี้นะคะเราค่อยดูเนาะ จากนั้นโดยมากเขาก็ไม่ค่อยนิยมให้เลขชี้กำลังมันติดลบ เราก็จะมีการปรับรูปมันนิดนึงนะฮะเป็น x กำลังเก้าลบสามเนี่ย x มันกำลังลบสองอยู่ดันลงไป กลายเป็นนะฮะลบสามอ่ะเดี๋ยวครูเขียนลบสามให้ให้ ลบกับสามให้มันห่างกันนิดนึงลบสามนี่ละกันส่วนด้วยนะฮะ x กำลังสองนั่นเองอยู่ข้างบนเป็นกำลังติดลบแล้วก็ดันลงล่างเลขชี้กำลังก็เป็นบวกนะเช่นเดียวกันค่ะกับกรณีลบสองคูณ x กำลังลบหนึ่งส่วนสองก็จะกลายเป็นลบสองส่วนด้วย x กำลังหนึ่งส่วนสองแล้วก็บวกหนึ่งอันนี้ไว้ตามเดิม อ่าบางบางครั้งใน multiple choice นะอาจจะไม่มีในกรณีที่เป็น x กำลังเศษหนึ่งส่วนสองก็เขาอาจจะมีการแปลงในเรื่องของเลขชี้กำลังที่เป็นเศษส่วนให้กลายเป็นกรณอ่ะเราก็ทำทำให้ได้ทุกๆหลายๆแบบเนาะเป็น ห้าสิบ x กำลังเก้า ลบสามส่วน x กำลังสองแล้วก็ลบด้วยสองส่วนด้วย root x แล้วก็บวกหนึ่งอย่างเงี้ยก็เรียบร้อย นะคะเรียบร้อย ก็จะเป็นการอนุพันธ์จากสูตร ห้า สูตรที่เราได้เรียนรู้ไปของคาบที่แล้วนะคะ